และนี่คือกิจกรรมคร่าวๆนะครับที่เราได้ร่วมกันจัดในปีที่ผ่านมา และก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ในการกิจกรรมทุกอย่างครับ คนเหล่านี้ครับที่อยู่บนเวที คือผู้ที่ร่วมกันจัดงาน ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านได้ปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับ เราเป็นชมรมที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร เราทำขึ้นเพื่อเป็น community เป็นชุมชนของพวกเราทุกคน ชุมชนสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ housekeeping ชุมชนของ supplier ที่ทำงานเกี่ยวกับ housekeeping ชุมชนของ ผู้ที่เกษียณแล้วจากงาน housekeeping และผู้ที่สนใจในงาน housekeeping เพราะฉะนั้นเราจะมีสมาชิกที่หลากหลาย ดังนั้นผมจะขอถือโอกาสนี้แนะนำผู้ที่เสียสละมาร่วมกันทำงานสั้นๆ ให้ทุกท่านได้รู้จักอีกสักครั้งหนึ่งครับ ก่อนอื่นขออนุญาตครับ ผมข้ามเองขอโทษทีครับ อันนี้คือกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นในปีนี้นะครับ เราก็จะมีฟุตบอลการกุศลจะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ จะมีงาน Food and Hospitality Fair นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเราจัดที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ซี เอส อาร์ Activity นะครับ มอบทุนการศึกษา แล้วก็ร่วมกันบริจาคนะครับทำบุญนะครับ งานสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็งาน T A F Retail Food and Hospitality ที่เราจัดทุกปีกับทางกวิน Intertrade นะครับ Housekeeping Fair นะครับ เปิดท้ายขายของ เราก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็ International Housekeeping Week ที่เราจะมีทุกปีในเดือนกันยายนนะครับ Housekeeping Night ก็คือวันนี้ครับ Housekeeping Night ที่ทุกคนได้มาเจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็มี Team Building ด้วย อันนี้คือคร่าวๆที่เราจะมีขึ้นใน ปีนี้อีกประมาณ สิบ เดือนต่อจากนี้ แน่นเลยใช่ไหมครับ ก็ยังไงทุกท่านร่วมติดตามในเพจของชมรม แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมก็ร่วมลงชื่อมาร่วมด้วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเห็นพี่โตบอกนะครับ นี่คือเพจของชมรมท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเพจก็เชิญได้นะครับใน Facebook นะครับ และนี่คือแผนผังของชมรมแม่บ้านคร่าวๆนะครับ เรามีทั้งสิ้นตอนนี้ ยี่สิบ ท่านนะครับ แล้วก็ขอแนะนำท่านแรกเลยแล้วกันครับ คือผมเอง <laughs> ผมเป็น <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ นึกว่าจะไว้สุดท้ายมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมเป็น Director of Rooms นะครับ ที่โรงแรมคิมตันมาลัยกรุงเทพนะครับ ก็ในระหว่างการเดินทางตอนรับตำแหน่งยังเป็น Director of Style นะครับ ดูแลแผนกแม่บ้าน ดูแลฟิตเนส แต่ว่าในระหว่างการเดินทางของการทำงานในชมรม ก็มีโอกาสได้ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็น Director of Rooms นะครับ ท่านต่อไปนะครับ เป็นท่านรองของผมนะครับ ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองประธานที่ดูแลฝ่ายทะเบียนนะครับ Director Housekeeping ใบหยก Sky Hotel คุณสมศรีมณีชาติครับ ท่านรองท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็ดูแลฝ่ายกิจกรรมนะครับ คุณอัมพิกามีทิพย์ Executive Housekeeper ของโรงแรมแห่งนี้นะครับ Rosewood Bangkok นะครับ ส่วนท่านรองท่านที่สามนะครับ ท่านนี้ก็ดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นตำแหน่ง Operation Manager ของ Bangkok Garden Condominium คุณจรีวันหอมบุภาครับ ส่วนท่านต่อไปคนนี้เป็นเลขาผมเองครับ ทำงานที่นี่ด้วยนะครับ น้องแอดนะครับ ภานุวัฒน์สมบูรณ์ยิ่ง วงเล็บไว้ว่าโสดด้วยนะครับ อ่าวงเล็บไว้ด้วยครับสำหรับฝ่ายการเงินและการทะเบียนนะครับ ท่านแรกก็คือพี่บังออนถูกดีเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าแผนกแม่บ้าน ที เค Palace and Convention ครับ ส่วนท่านนี้ยังมาไม่ถึงครับ ยังทำงานอยู่นะครับ เป็น Housekeeping Manager Oriental Residence Bangkok คุณจุ๋มพรสิริเกษมศิลป์ครับ ส่วนท่านนี้ก็วันนี้มาร่วมงานไม่ได้นะครับ เป็นตอนนี้เกษียณแล้ว เพิ่งเกษียณเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ Director Housekeeping ที่อมรีดอนเมืองแอร์พอร์ต ตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่พัทยานะครับ พี่นงรักเยาวนางกุลครับ ส่วนฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านแรก คนนี้ก็หลายท่านก็คุ้นเคยครับ คุณจุลลักษณ์ปินนินพิพิธนะครับ ผู้เชี่ยวชาญการดูแลพื้นผิวและฝ่าย training บริษัท เอส ซี Professional ท่านต่อไปครับ พี่จา Jarunee siriruengsakul ครับ Public Relation นะครับทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับพี่จาสำหรับท่านต่อไปอยู่ไหนเอ่ย เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับ <laughs> คุณเจนจิราดิษฐสอนครับ Executive Housekeeper Swiss Hotel Bangkok รัชดาครับ และช่างภาพผมอยู่ไหนช่างภาพ ทางไหน ข้างหลังอ่าอยู่นู่นครับ คุณชัยวุฒิบริหารครับ ทำงานอยู่ที่นี่ครับ Rosewood Bangkok ท่านต่อไปฝ่ายวิชาการนะครับ ก็หัวหน้าฝ่ายวิชาการท่านนี้มาจากสมุยเลยครับ คุณสามารถมีศักดิ์เป็น Executive Housekeeper แล้วก็ Training Group ของทีม Lotus นะครับ รวมถึงท่านเป็นวิทยากรพิเศษของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย ตำแหน่งเยอะเหลือเกินครับคนนี้ <laughs> ท่านต่อไปครับ คุณจิตรนันท์ปาลกวงศ์ณอยุธยานะครับ เป็น Service Manager ของ Eurasia Property Services Thailand พี่วันนะครับ ชื่อเล่นพี่วัน และท่านต่อไปครับ พิธีกรเมื่อสักครู่ครับ พี่โหน่งนิยมเจือจาน Executive Housekeeper Addict ขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
ท่านต่อไปตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวครับ คุณอภิวัฒน์รุจิเจริญวันน้องหนุ่ยครับ ส่วนฝ่ายกิจกรรมนะครับที่คอยเป็นตัวหลักในการจัดงานวันนี้ครับ ที่ support คุณโตโต้ เริ่มจาก พี่เปียกครับ คุณรัตทีจิระจินดาวิทย์ตอนนี้เป็น Chief Concierge Park Hyatt Bangkok หลายท่านคงงงว่า เอ๊ะทำไมเป็น Chief Concierge จริงๆ ก่อนหน้านี้ พี่เปียกเป็น Assistant Director Housekeeping ที่ Capella Bangkok นะครับ แต่ตอนนี้กลับมาทำที่ Chief Concierge นะครับ ท่านต่อไปน้องเกมครับ จิดาภา นิติอุทัยครับ เป็น Executive Assistant to Director Bertino Thailand and Australia นะครับ เคยเป็นผู้ช่วยคุณโตโต้แต่เพิ่งลาออกเมื่อกี้นี่แหละครับ เมื่อกี้จริงๆเลยครับ <laughs> ครับ เมื่อกี้เลยนะครับ ท่านต่อไปครับ Assistant Room Division Manager ครับ Novotel Bangkok เพลินจิตสุขุมวิทคุณราเชษฐ์นามวิเศษ สุดหล่อของผมครับ สุดหล่อของผม นะครับ ก็นี่คือ คณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมทำงานไม่ได้อะไรเลยครับทำทำฟรีแต่ทำเพื่อด้วยด้วยใจ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ เราทำอะไรกันครับ เรามีเซอร์ไพรส์ครับ จริงๆเรามีโชว์เล็กๆนะครับ ทุกท่าน ออกยืนขนาดนี้แล้ว โตโตอย่าบอกสิครับ นะครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงตบมือนะคะ อันนี้ซ้อมกันมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหมคะพี่เอ สดๆเลยค่ะ อันนี้ดูนะคะว่าเอวจะพลิ้วกันขนาดไหน
Nếu em làm như thế trong em có ưng không? Nhẹ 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 lắm, nhẹ nhẹ vô nhận thương, nhẹ nhẹ vô nhận thương, nhẹ nhẹ vô nhận anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi để anh tính sao? Yeah, yeah. Quay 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 quay.
ขอบคุณมากค่ะ สดสดร้อนร้อนๆแต่ละท่านเอลดีกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ รวมถึงพี่เอด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโชว์นี้ ชวนแขกท่านผู้มีเกียรติทานอาหารกันแบบว่าติดคอนิดนึง
มันน้อยไปใช่ไหมครับ กรรมการของเราบอกว่ามันน้อยไปนะ
นะคะเป็นน้ำจิ้มนะคะโชว์เล็ก